คลิปนี้นะคะจะพาไปดูค่ะยอด Subscribe นะคะของเหล่าบรรดาศิลปินไอดอล K-POP ค่ะ ที่มีการเปิดช่อง YouTube นะคะว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยสี่สาว Blackpink ค่ะของเรานะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่กันบ้างนะคะ เอาแบบ Top 10 เน้นๆนะคะลิซ่าค่ะมีการขยับนะคะจากอันดับที่ 10 ค่ะ มาอยู่ในอันดับที่ 8 แล้วนะคะ โดยตอนนี้ค่ะช่อง YouTube ของเธอค่ะ Lily Film Official นะคะมีผู้ติดตามค่ะอยู่ที่7ล้าน4แล้วนะคะ ในขณะที่สาวเจนนี่ค่ะยังไม่ได้อยู่ใน Top 10 ก็จริงนะคะ แต่ก็ไล่ตามมาติดๆค่ะ อยู่ในอันดับที่ 11 นะคะ กับยอดผู้ติดตามอยู่ที่ 6,390,000 กว่าค่ะ ส่วนสาวโรเซ่ค่ะ ถึงแม้ยังไม่ติดโผนะคะ ก็ไม่ต้องน้อยใจค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะเปิดมานะคะ ตอนนี้ค่ะมีผู้ติดตามอยู่ที่ 2,390,000 กว่า Subscribe นะคะ ส่วนที่เป็น Top 10 ค่ะ ยอดผู้ติดตามของศิลปินไอดอล K-POP ทั้งหมดนะคะในวงการค่ะ อันดับ 1 ค่ะ เป็นของวง Blackpink นะคะ ยืน 1 ค่ะ มีผู้ติดตามอยู่ที่ 61 ล้านกับ 1 แสนกว่า Subscribe นะคะ ถือได้ว่าเป็นอันดับที่ 1 ค่ะ ตามมาด้วยนะคะ อันดับที่ 2 ค่ะ เป็นของ BTS นะคะ มีผู้ติดตามอยู่ที่ 49 ล้าน5แสนกว่าค่ะ ส่วนอันดับที่ 3 ค่ะ เป็นของ Psy กังนัมสไตล์นะคะ อยู่ที่ 14 ล้าน9แสนกว่านะคะ แล้วก็อันดับที่ 4 ค่ะ เป็นของ Big Bang นะคะ อยู่ที่ 13 ล้าน6แสนกว่านะคะ แล้วก็อันดับที่ 5 ค่ะ เป็นของ Twice นะคะ อยู่ที่ 10 ล้าน6แสนเนาะ แล้วก็ iKON ค่ะ อยู่ที่ 8 ล้าน1แสน1หมื่นกว่า Subscribe นะคะ แล้วก็อันดับที่ 7 ค่ะ เป็นของ EXO นะคะ อยู่ที่7ล้าน5แสน6หมื่นกว่า Subscribe ค่ะ แล้วก็อันดับที่ 8 ค่ะ เป็นของ Lisa Blackpink นะคะ อยู่ที่7ล้าน4แสนค่ะ ส่วนอันดับที่ 9 นะคะ เป็นของ Tomorrow Together Official นะคะ อยู่ที่6ล้าน5แสน9หมื่นกว่า Subscribe ค่ะ แล้วก็อันดับที่ 10 ค่ะ เป็นของ Seventeen นะคะ กับยอดผู้ติดตามค่ะ อยู่ที่6ล้าน4แสน9หมื่นกว่า Subscribe นะคะ ส่วนสาวเจนนี่ค่ะ อยู่ในอันดับที่ 11 นะคะ กับยอดผู้ติดตาม6ล้าน3แสน9หมื่นกว่า Subscribe ค่ะแอดก็มาอัปเดตนะคะ ยอดผู้ติดตามบนช่อง YouTube ของสาวๆ Blackpink นะคะ ตอนนี้ยืน1นะคะในระดับไอดอล K-POP ด้วยกันนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบทั่วโลกเนี่ย ตอนนี้เป็นรองแค่ Justin Bieber เท่านั้นนะคะ เพราะว่าของ Justin เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ 63 ล้านกับ 3 แสนกว่า Subscribe นะคะ ซึ่งของ Blackpink นี่ 61 ล้านกว่าใช่ไหมห่างกันก็อยู่ราวๆประมาณแค่ 2 ล้านเท่านั้นนะคะ ก็เป็นยอดผู้ติดตามของ ทุกๆคนเลยนะคะ ทั้ง 3 สาวนะที่มีการเปิดช่อง YouTube นะคะ แอดก็มาอัปเดตข่าวสารค่ะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า